มา หกกล่อง ร่ำรวยครับ หนึ่งร้อยสามสิบ point ไป วิว หกกล่องพอเปล่ามีอะไรบ้างกันแตกกันแตกกันแตกเงินเพียบเลยนะป่ะเดี๋ยวดูดีกว่าว่าหกกล่องเนี่ยได้อะไรมาบ้างเริ่มต้นด้วยการันตีห้ามีไฟอยู่แล้วแหละมั้ง ปะวะมันต้องมีแสนหนึ่งใช่ป่ะซึ่งร้อยห้าบวกหกอันนี้ได้ร้อยสิบเอ็ดร้อยเก้าบวกหกอันนี้ได้ร้อยสิบห้าร้อยสิบบวกหกได้ร้อยสิบหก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  ไม่ถึงแสน <laughs> เอาร้อยสิบหกไปถึงแสนก็ไม่เป็นไรห้าใบไป แถมแถม ก็ว่างั้นนะ โมดิด โมดิดโมดิดซีซีชวายนี่และอะไรอีกสองชิ้นเวลาแห่งความสุขหมดเร็วเหลือเกินครับเริ่มจากเก้าเก้าก่อนครับ หกถึงแปดเหมือนเดิมครับลุ้นยากแต่ลุ้นได้เอาอะไรเดียว แอล เอ็น ไม่เอาอะไรดีวะพูดอยากเขาพูดจะได้ <laughs> ไม่แปดไม่เป็นไร มันมีการันตีแปดใบเดียวใช่ไหมสองใบสามใบเดี๋ยวค่อยไปใบการันตี เงินมันเยอะโหลดเลยช้า <laughs> โอ้โห อันนี้คลาสดีขึ้นหน่อย สวอตไลน์ใช่ป่ะได้สวอตไลน์กันมา มา เดี๋ยวนี้พอมีไฟปุ๊บต้องต้องดีใจได้แล้วนะถ้าแบบมี walk walk out มาเนี่ยคือต้องต้องดีใจนะ เดี๋ยวนี้คือร้อยสิบแปดแม่งแบบยังได้แค่นี้ ศาสตร์บวกแปดทั้งทีปีไม่ดีเลยตะกี้ กุลิต แอล เอ็น เออร้อยสิบสี่ หนึ่งอะไร บวกแปดก็ไม่มีไฟต้องการใครอะปีมาดริดเบนเซม่ามียัง เอส พี แอล ไม่เอา แอล เอ็น เอามาเหอะหลักล้าน ถ้าเปิดมาได้หลักล้านก็ดีแล้ว กล่องแบบนี้ มีไฟหน่อยมีโอ้โห เขาวิ่งเป็นเล็ก ร้อยสามเว้ย นี่ไปกินใหญ่ดีวะปะวะ อาซาเฮจีเออต้องอาซาเฮจีดีวะ ไม่ต้อง ไม่เห็นไฟเลยอะ พลุสักนิดยังไม่คิดจะมีมีไหมอาซาไม่มี อะไรตรงเนี้ยตรงนี้เอาอะไรดีอะ ขอให้มีสักอย่างอะแม่งลุ้นยากทุกใบเลยวะ ซี อาร์ เซเว่น บี ที บี งี้ ได้ไหม ได้ไหมมีมี บานเยส อ่ะมาอันนี้มีมาดริดอันนี้ไม่มีมาดริด นี่ไงขอใบเดียวเลยอาซา เฮช จี เมื่อก่อน เอช จี คือปีที่ทุกคนเบื่อเกลียดตอนนี้ เอช จี มีหวังนะครับ กุลิต อาร์ ที เอ็น อาซา เอช จี หวังได้น้อยจัง โอเว่น เอช จี อาร์ โอเว่น เอช จี ตัวละ กันหายใจทำไมวะ มีมีมี เอช จี ฝรั่งเศส กองหน้า โอ้ ก็ ก็ดีนะ ก็ดีนะ ได้นะ ตะกี้แม่งไม่นึกถึง <laughs> ของลีเลยแบบไข่วะไข่วะปัปเป้ไม่ใช่ปัปเป้ไม่มี โอ้ ดีแล้วรอดแล้วถือว่ารอดแล้วนะครับไม่ขายขี้หน้าประชาชี คือโอเคแหละว่าอยากได้อาซาแต่มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาเท่านี้ก็ได้แล้วนะ รอดรอดแล้วรอดแล้วดูกันบ้างนะเด็กๆ เอช จี ยี่สิบสาม เอช อาร์ อาร์ ที เอ็น Overall หนึ่งร้อยสี่ใบนี้นะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่นะฮะ รอดรอด ยังยุคยังมีผมด้วยนะนี่จริงๆพลังไม่เยอะ แต่ด้วยความที่แบบมันอยู่ได้หลายทีมด้วยนะ ยูเวนตุสอาร์เซนอลอย่างนี้ ยังเหลืออีกใบ ที่เก็บใบนี้ไว้ เพราะมีมาดริดด้วยนะครับแต่มาดริดก็ไม่รู้จะเอาอะไร เอาอาซาดีกว่า ไปครับทุกคน ขออาซา เอช จี ทีเดียวเบลเยียมเบลเยียม ดำเหลืองแดงมา ธงเบลเยียมมาเลย เอช จี ดำเหลืองแดงแต่ก่อนอื่นขอมีไฟก่อนนะ ไฟมาครับ หนึ่งสองสามมีไฟ เล็กน้อย not bad เรียกว่าดีเลยแหละเอาจริงอ่ะเอาจริงคือดีแล้วดีแล้ว อู้ รีบขายเลย <laughs> รีบขายเลย เขาตั้งร้านหนึ่งก็โอเคแล้ว นี่ไม่ลองเล่นไม่อะไรเลยนะไปเลยครับพี่ร้อยยี่สิบเอ็ดเอง